วิเคราะห์บอลวันนี้ 28 สิงหาคม 2567 เริ่มกันที่ศึกคาราบาวคัพของอังกฤษ คู่แรกระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับบอร์นมัธ เจ้าถิ่นอย่างเวสต์แฮมดูจะได้เปรียบในหลายด้าน ทั้งฟอร์มการเล่นและสถิติการพบกัน โดยไม่แพ้บอร์นมัธมาถึง 6 นัดติดต่อกัน ขณะที่บอร์นมัธกำลังอยู่ในช่วงขาลง และยังไม่ชนะใครเลยในศึกพรีเมียร์ลีก 5 เกมหลังสุด อีกทั้งยังมีสถิติแพ้ถึง 6 จาก 8 นัดล่าสุด เวสต์แฮมเสริมทัพต่อเนื่องด้วยการคว้าตัวผู้เล่นฝีเท้าดีอย่างแม็กคิวแมน คริเซนซิโอ ซัมเมอร์วิล นิคลาสฟูลครู อารอนบิซากา ชองแคน และกีโก้ โรดิเกส ซึ่งน่าจะช่วยให้พวกเขามีโอกาสสูงในการคว้าชัยชนะ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับบอร์นมัธที่เพิ่งเสียกำลังสำคัญอย่างโดมินิก โซลันเก้ไป คาดการณ์ว่าเวสต์แฮมน่าจะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ก่อนจะไปรับชมการวิเคราะห์ผลบอลคู่ต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel บ้านฟุตบอล เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ มาต่อกันที่การแข่งขันอีกคู่ในศึกคาราบาวคัพระหว่างน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์กับนิวคาสเซิล ทั้งสองทีมมีฟอร์มที่ใกล้เคียงกันในช่วงต้นฤดูกาล โดยเก็บได้ทีมละ 4 แต้มจาก 2 นัดแรกในพรีเมียร์ลีก และมีประตูรวมไม่เกิน 2 ลูก น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ยังรักษาฟอร์มในบ้านได้ดี แพ้เพียง 2 นัดจาก 6 เกมหลังสุด ซึ่งเป็นสถิติที่น่าประทับใจสำหรับทีมที่เพิ่งรอดตกชั้นในฤดูกาลที่แล้ว ทั้งสองทีมต่างเริ่มต้นฤดูกาลด้วยการเจอคู่แข่งทีมเดียวกัน โดยเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันด้วยสกอร์1-0 และเสมอกับบอร์นมัธ1-1 อย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลยังไม่สามารถทำผลงานได้น่าประทับใจนัก โดยเฉพาะในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันที่ถูกกดดันหนัก หลังเหลือผู้เล่นเพียง 10 คน และเกมที่พบกับบอร์นมัธที่เกือบแพ้ ส่วนน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ดูจะมีขุมกำลังที่พร้อมรับมือกับการแข่งขันมากกว่า โดยเฉพาะการเล่นในบ้านที่พวกเขามักจะทำผลงานได้ดี คาดว่าจะเป็นเกมที่สูสี แต่เจ้าบ้านน่าจะเฉือนชนะไปได้ 1-0 ปิดท้ายด้วยเกมในลาลีกาสเปน ระหว่างแอตเลติโกมาดริดพบกับเอสปันญ่อล แอตมาดริดดูจะมีความเหนือชั้นกว่าอย่างชัดเจน พวกเขาเพิ่งถล่มคิโรนาไป 3-0 ในเกมล่าสุด โดยได้ประตูจากลูกฟรีคิกของอองตวนกรีซมันน์ และอีก 2 ประตูจากจังหวะสวนกลับของมาร์กอส ยอเรนเต้ กับโกเก้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความอันตรายในเกมรุกของทีม ทั้งจากลูกตั้งเตะและการโต้กลับเร็ว ส่วนเอสปันญ่อลที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา แม้จะเล่นเกมรับได้ดี แต่ยังขาดความคมในเกมรุก พวกเขายังไม่สามารถทำประตูได้เลยในลาลีกาฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องแก้ไข มิเช่นนั้นอาจส่งผลต่อโอกาสการอยู่รอดในลีกสูงสุด ขณะที่แนวรับของแอตเลติโกยังแข็งแกร่ง รักษาคลีนชีทได้ถึง 5 นัดจาก 7 เกมหลังสุดในลีก คาดว่าแอตมาดริดน่าจะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 โดยไม่เสียประตู ด้วยประสบการณ์และคุณภาพของนักเตะที่เหนือกว่า รายงานผลฟุตบอลรายวัน ครบถ้วนทั้งไทยและเทศก่อนใคร แค่กดไลค์ กด Subscribe Channel บ้านฟุตบอล เพียงเท่านี้ก็จะไม่พลาดทุกการอัปเดตในวงการลูกหนังทั่วโลกแล้วครับ